เกิดบ่ไปถอน
ก็จัดเป็นเล็กหมาของเขา
หืม
200 กว่าบาท
อ้าว
หมาของเขา
ไก่ทอด
หมาของเขาน้อย
หมาเขาหยัง
หมาของเขาน้อยมันลดเหลือ200 กว่าบาท
ว่าเอามาให้หยัง
เอามาหุงเนาะ มาหุงแดง
ไก่ทอดไก่ทอด
อืม
แต่กระดูก แต่เขาก็ได้
ขอตาขอแข็งขึ้น
ปิ้งไก่ทอดนะคะ มานวล เพื่อหมาเพื่อหมาเนี่ย กระดูกเพื่อหมา
จะบอด
<laughs> นวลอีโตนั่นอยู่ได้หน้าบ้าน พี่หนุ่ย เขาสองคนผัวเมียเขา ก็ได้240เขาเป็นเงิน
อืม
เขาได้ทั้งผัวทั้งเมีย
อืม ตอนนี้ก็ให้มันไปซื้อตัว
กินไก่ทอดกันนะคะ
มันบ่มีตังค์เลย
ไก่ทอดกับพี่สาว
มีตังค์
ก็เขา ออกค่าเงินไปแพง
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อร่อย
570
เอาไปหยัง
โทรศัพท์ประแจงเนาะก็บอกว่า
โอ้
เจ้าเหรียญมาขอ
เราก็ยืมก่อนแก เดี๋ยวจะบ่ต้องใส่กันเดี๋ยวนี้เนาะ
อุ้ย
อยู่ที่นี่บ่ได้
เนากวักมาเถอะเดี๋ยวกูเดินไปให้
ไม่ต้อง อยู่นี่ก็บ่
ขอ ไม่ไหว จะขายบ่ไหวลูกก็บ่ไหวกู คัด
วัดมาบอกวัดมาบอกผม
กินไก่กันค่ะ
เนี่ย
เออดีป่ะ
ทำชุดก่อน ลองกินยาก็ไม่หมดทุกทีกิน4 เม็ด
ปลายาเนี่ยน้ำไม่ให้กินได้ปะ
เอาจะใส่ไม่ร้องบางอย่าง กินไก่ไปเลย
อร่อย
ทอดไก่เพิ่งกินจะอุ่นไหมยังเนี่ย
อุ่นเนาะทอดเรียบร้อย
ผมจะหวานบ่กินเลย
อืม
เลี่ยนแต่แซ่บ
อืมกินไปเป็นมาเรียนเลยนะ หมดมาเถอะมันยังไม่ค้างอยู่
อร่อย
ค่าน้ำอีกหาถังตะกี้ เดี๋ยวมือเข้าเด้อตังเขาไง
อืม
นี่เดี๋ยวหามา ฟังนี่อีก 20 เท่าไหร่ 30
เอ๊ะ หืม
ตังคือยา
อะไรอ่ะ
30 จ้ะ
อืม อร่อย หมดแล้วนะคะ